ไปที่ชลบุรีกันหน่อยนะคะ ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวพ่อลูกคู่หนึ่งซึ่งเป็นทหารทั้งคู่ ลูกชายเนี่ยยศ10 ตรี
ครับ
พ่อยศร้อยตรี แต่ว่าเกษียณอายุราชการแล้วนะคะ
อืม
พ่อลูกคู่นี้นี่คือมาดักหน้าบ้านคู่กรณี แล้วพ่อสั่งให้ลูกชายเอาปืนน่ะวิ่งไล่ยิงเขา
อื้อฮือ
บอกยิงสิยิงที่หัวเลย คือกะว่าเอาให้ถึงตายคุณผู้ชม ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดณจุดเกิดเหตุค่ะ
โอ้โฮ เนี่ย
นี่ค่ะ
พ่อสั่งให้ลูกยิงหัวมัน
พ่อสอนลูก
โอ้โฮนี่นะ
ยิงหัวมันลูก และยิงจริงๆนัดสุดท้ายนั้นเข้าขมับขวาทะลุศีรษะ
โอ้โฮ
สิ้นใจน่าจะเพราะนัดสุดท้ายเนี่ยค่ะแต่ตอนแรกได้ยินใช่ไหมคะ3 นัดเนี่ยผู้ตายเนี่ยจะน้อยวิ่งวนรอบรถหนีอยู่หน้าบ้านตัวเองอ่ะ
ครับ
เขายิงไปแล้ว3 นัดเนี่ยคือโดนแล้วนะคะเข้าอกซ้ายนัดหนึ่งกลางหลังนัดหนึ่ง ตรงรักแร้ซ้ายทะลุแขนอีกนัดหนึ่งยังไม่ตายเนี่ยยังวิ่งจนมาถึงตรงหน้ากล้องจนพ่อเนี่ย
อืม
ก็คือร้อยตรีนพชัยชวดนุชเนี่ยสั่งลูกชายตัวเองในฝุ่นยิงหัวมันลูก นัดสุดท้ายเข้าขมับขวาตายจริงๆค่ะจ่าน้อยหรือร้อยตรีคำนวณคุ้มวงเป็นทหารที่ขอปลดประจำการก่อนกำหนดนะคะ
โอ้โฮ
ทะเลาะอะไรกันมาทำไมต้องยิงกันขนาดนี้
ครับ
คุณเบนซ์คุณผู้ชม คุณอัชราพรสุขสวัสดิ์เป็นภรรยาของจ่าน้อยผู้ตายนะคะเล่าบอกว่าทั้งคู่ไปตลาดมาด้วยกันเอารถจอดตัวเธอเดินเข้าบ้านสามีเนี่ยอยู่หน้าบ้านปรากฏว่าเจอคู่กรณีที่ขับกระบะมาหานะคะแล้วก็เอาปืนมาไล่ยิงตัวเธอเนี่ยตะลึงอยู่ในบ้านไม่กล้าแม้แต่จะวิ่งออกมาฟังจากคุณอัชราพรค่ะ
เข้าบ้านด้วยกันสองคน ตอนแรกเลยอ่ะกลับมาจากตลาด ไปตลาดกันมาไปซื้อของให้หมา
อา อืม
แล้วก็เลย มาถึงบ้านก็มาจอดรถตรงเนี้ยค่ะแล้วก็เข้าบ้านด้วยกันสองคน
ได้ยินเสียงปืนเลยดังเลย
ครับรอง
ปัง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 แกก็กระโดดยิงที่ขา แกก็โดดขึ้นกระโดดหลบแล้วแกก็วิ่งไปนู่นเขาก็ยิงตามเจ๊ก็เลยวิ่งเข้ามาในบ้านเพราะถ้าออกมาคงจะไม่รอดคนนึงก็เลยวิ่งเข้ามาในบ้าน
ไอ ยังครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวผู้ก่อเหตุทั้ง2รายนะคะคือ10 ตรีปริญชวัฒน์ชวดนุชวัย30 ปีหรือในฝุ่นลูกชายก็คือมือยิงนะคะลูกชายของร้อยตรีนพชัยชวดนุชวัย61 ปีอดีตทหาร ซึ่งเกษียณอายุราชการออกมาแล้วนะคะตอนนี้มีหมายจับทั้งสองคนคาดว่าหนีออกนอกพื้นที่จังหวัดชลบุรีไปเรียบร้อยแล้วผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่นะคะไปเจอกับเพื่อนบ้านที่รู้จักทั้งสองฝั่งเลยเขาให้ข้อมูลกับเราว่า
ครับ ฮะ
จ่าน้อยเนี่ย
คนตายนะ
ทะเลาะ กับในฝุ่นลูกชายของหมวดนพชัยทะเลาะกันแรงมากนะคะในเรื่องของการทำงานรับจ้างกันคิดว่าการตัดสินใจยิงของพ่อลูกคู่นี้เป็นเพราะโมโหถึงขีดสุดคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เพราะที่ผ่านมาเคยเห็นว่าครอบครัวของทางฝั่งมือยิงเนี่ยโดนจ่าน้อยด่าทอมาโดยตลอด
ครับ
เพื่อนบ้านยืนยันว่าทางฝั่งของหมวดนพชัยเป็นคนดี นะคะแล้วก็บอกว่าฝั่งของผู้ตายต่างหากที่เป็นคนรุนแรงชอบด่ากราดคนอื่น
นี่นะฮะเดี๋ยวตามกันต่อนะครับ